แพนจะดูดวง random ให้นะคะ การที่คุณและเขาได้มาเจอกันคราวนี้ ที่เป็นอยู่แบบเนี้ย มันด้วยผลบุญหรือผลกรรมกันแน่ ถ้าเป็นผลบุญ นั่นแสดงว่ามันน่าจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นตามหลังใช่ไหม หรือเป็นผลกรรม ที่กระทำกันไว้แล้วจะต้องมาชดใช้กันหรือเปล่า กดห้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย คุณรู้สึกว่า ดีลกับเขาแล้วมันดี แต่พอเวลาเขาจากไปคุณเหงาโคตรๆเลย คุณมีความรู้สึกว่าอยากให้เวลาหยุดอยู่แค่เพียงคุณและเขา คุยกันนานๆ เท่าที่จะนานได้ มันคือความสุข แล้วก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นน่ะไปตลอด ส่วนตัวเขา เขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งนะ เป็นคนที่หนักแน่น ที่สามารถดีลกับคนอย่างเขาได้ นั่นแสดงว่าเขาน่าจะรู้ว่าตัวเขาเองอ่ะ น่าจะมีจุด อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่ง ทำให้ความสัมพันธ์อ่ะ มันไม่น่าที่จะเป็นไปได้ดั่งใจ หรือเขามี บางอย่าง ซึ่ง มองว่าตัวเขาอาจจะเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ สักอย่างหนึ่งจาก นิสัยใจคอของเขา การที่ไม่หือไม่อือ ไม่แสดงออก แล้วก็ยังตอดไม่เป็นอีกต่างหาก ตอดหรือเตาะ เตาะดีกว่านะ ถ้าตอดมันดูประหลาดประหลาดไม่ใช่ป้านะ อืม เจ็ดดาบ ห้าเหรียญ สิบเหรียญ มันมีเรื่องความเป็น ความเป็นครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง น่าจะเป็นในเรื่องราวที่เขา มีในเรื่องของความรัก ซึ่งมันตอนนี้มันห่างกันไปด้วยปมปัญหา หรือไปด้วยกันไม่ได้ แต่ก็ยังคงที่จะต้องมีการติดต่อกันอยู่ ด้วยเหตุผลบางประการลึกๆ หรือด้วยข้อจำกัดอะไรบางอย่าง ซึ่งมันจะต้องดีลกันกับคนของเขานั่นแหละ นี่แหละ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาไม่ได้ขยับสักทีหนึ่ง อืม เป็นอะไรล่ะ Judgment High Priestess King of Swords มองว่ามันเป็นคู่บุญและก็คู่บาป คู่บุญบาป อันนี้น่าจะเรื่องบาปมาก่อน ไม่ได้ทำบาปหรอก แต่เป็นคำพ้องอะ เป็นกรรม เคยมีกรรมร่วมกัน เลยจะต้องมาชดใช้กันก่อน แล้วถึงจะได้ ความชัดเจน หรือเรื่องบุญ เข้ามาตอนหลัง หรือเป็นจุดที่คุณและเขาจะต้องผ่านให้ได้ นะคะ มันก็เป็นเรื่องนี้แหละ เลยเกิดอุปสรรค ไปต่อไหม?